วิดีโอนี้ผลิตเพื่อประชาสัมพันธ์เท่านั้น โดยได้รับอนุญาตจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมแล้ว
สาม
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ผลิตโดยทีม PR ศูนย์บ้านโมกุล ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ